คลิปนี้โค้ชจะมาบอกวิธีในการเปลี่ยนชื่อช่องนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ เราได้สร้างช่อง YouTube กันไปแล้วเรียบร้อยใช่ไหม บางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนชื่อช่องขึ้นมานะคะ ชื่อช่องเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ทุกๆ 90 วันนะคะ โค้ชอยากให้ทุกคนนะคะ อย่าเปลี่ยนชื่อช่องบ่อยค่ะ เพราะว่าคนติดตามของเราเขาจะสับสนค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นลองตัดสินใจแล้วก็ทบทวนในเรื่องของชื่อช่องให้ดีๆ แล้วก็ใช้ชื่อช่องนั้นไปตลอดค่ะ ถ้าเราเปลี่ยนชื่อช่องบ่อย คนติดตามเราเขาจะไม่สามารถจำช่องเราได้นะคะ วิธีการในการเปลี่ยนชื่อช่องนะคะทำยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เราเข้าไปเหมือนเดิมเลยค่ะ เข้าไปที่ Google Chrome นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า youtube.com นะคะ /creator เหมือนเดิมนะคะ แล้วเว็บก็จะพาเราเข้ามาที่หน้าจอนี้นะคะ เห็นชื่อไหมเอ่ย ชื่อเดิมใช่ไหมที่เราตั้งกันไว้นะคะ ชื่อและนามสกุลนะคะ เราอยากจะเปลี่ยนใหม่แต่วิธีการตั้งชื่อช่องแบบนี้มันจะตั้งชื่อแบบ2แบบนะคะ คือจะมีชื่อกับนามสกุล เพราะฉะนั้นต้องใส่ทั้ง2อันเลยนะคะ ไม่สามารถที่จะเว้นช่องใดช่องหนึ่งเอาไว้ได้ และทั้ง2ช่องนี้นะคะ ก็จะต้องไม่เหมือนกันด้วยนะคะ โอเค โค้ชให้ชื่อนี้แล้วกันนะคะ RD นะคะ แล้วก็ Studio เวลาชื่อมันออกมามันก็จะเป็น RD นามสกุล Studio นะคะ เดี๋ยวจะบอกวิธีการในการตั้งชื่อแบรนด์อีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ตั้งชื่อช่องของตัวเองไปก่อนเนาะ แล้วกดสร้างเลยค่ะ โอเคนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะเปลี่ยนชื่อช่องของเราแล้ว เห็นไหม ง่ายๆ เห็นไหมคะ มันไม่ได้ยุ่งยากเลย โอเค และนอกจากที่จะเปลี่ยนชื่อช่องแล้วก็มาเปลี่ยนโปรไฟล์กันด้วยดีกว่านะคะ มาซ้ำกันอีกทีนะคะ ว่าวิธีการเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นยังไง ที่ปรับแต่งช่องนะคะ ทำเหมือนเดิมยังจำได้ไหมเอ่ย ยังทำเหมือนเดิมนะคะ ไปเลือกรูปที่เราต้องการมานะ แล้วก็ add เข้าไปนะคะ เห็นไหมรูปเดิมเป็นแบบนี้ โค้ชจะลบออกเลยนะคะ แล้วเพราะว่าจะไม่ให้มันโชว์ในแกลเลอรี่ของเรานะคะ แล้วก็ไปเลือกรูปใหม่นะคะ แล้วก็เพิ่มรูปโปรไฟล์ใหม่เลยนะคะ ใครที่อยากจะเก็บรูปเดิมๆของเราไว้ก็เก็บได้นะคะ แค่เปลี่ยนนะคะ แต่อันนี้ โค้ชใช้วิธีลบแล้วก็เลือกรูปใหม่เลยนะคะ ไปเลือกรูปมา อันนี้เป็นรูป PNG นะ ไม่เอา ไม่เอา เอาเป็นรูปที่เป็นรูปปกตินะคะ ไปเก็บไว้ตรงไหนบ้างก็ไปหามานะคะ โอเค เลือกรูปนี้นะคะ แล้วก็อัปโหลดไปเลยค่ะ เราสามารถขยับได้นะคะ ว่าเราจะให้รูปเราอยู่ตรงไหนนะ เอาไว้กึ่งกลางก็สวยดีนะคะ เห็นไหมรูปโปรไฟล์ของเราก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ทีนี้เรากลับไปที่ Chrome อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ช่อง YouTube Studio ของเรานะคะ แล้วเราเปลี่ยนเวอร์ชันให้เป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปถ้าเป็นอยู่แล้วไม่เป็นไรนะคะ แล้วเข้าไปที่ช่องของคุณค่ะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยก็พร้อมที่จะอัปโหลดวิดีโอได้แล้วเห็นไหม เพราะเราเซตค่าไว้ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเซตค่าอื่นใดแล้วนะคะ สามารถที่จะอัปโหลดวิดีโอแล้วก็เพลิดเพลินกับ YouTube ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ มันเป็นเรื่องง่ายๆมากเลยนะคะ โอเค ถ้าใครจะมาปรับแต่งช่องอีกทีก็ค่อยมาปรับแต่งได้เลยนะคะ ในเรื่องของการเพิ่มปกมาทำได้เลยนะคะ ก็เข้าไปเหมือนเดิม แต่ภาพปกเนี่ยควรที่จะทำเองให้มันเป็น unique ของเรานะคะ ให้มันเป็นลักษณะเด่นของช่องเรานะ แต่ถ้าใครยังไม่มีนะคะ เอาใส่แกลเลอรี่ไปก่อนแล้วกันเป็นภาพปกนะคะ ใส่ไปก่อนเนาะ แล้วถ้ามีเวลาก็ไปทำภาพปกของเราสวยๆเอามาใส่ดีกว่านะคะ ถ้าทำในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะง่ายมาก เพราะว่ามันจะเห็นชัด มันสามารถที่จะลากในส่วนของรูปให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางได้ ว่าถ้าในจอโทรศัพท์จะเห็นแบบไหน จอเดสก์ท็อปเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยโค้ชไม่สามารถที่จะเลื่อนได้แล้ว เพราะว่าจอมันเล็กเกินไปนะคะ ก็ทำแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ เนี่ยเปลี่ยนภาพปกเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะง่ายไหมทุกคน YouTube ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ เป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้ แค่เรายังไม่เคยลองทำเท่านั้นเอง ถ้าได้ทำแล้วรับรองว่าทุกคนจะบอกว่ามันง่ายอย่างนี้นี่เอง ลองไปทำดูนะคะทุกคน โค้ชเป็นกำลังใจให้นะคะ อยากให้ทุกคนมีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง ถ้าคนไหนยังสงสัยวิธีการในการสร้างช่องหรือเปลี่ยนชื่อช่องนะคะ สามารถที่จะ inbox มาถามโค้ชได้เลยนะคะ ยินดีแนะนำให้เต็มที่เลยนะ ฟรีไม่คิดตังค์ด้วย ยินดีมากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนถามกันว่าทำยังไง อยากให้ทุกคนมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะคะ แล้วคลิปหน้าโค้ชจะมาบอกวิธีในการเพิ่มช่อง YouTube กันค่ะ โค้ชรัญ YouTube Producer สอนทำ YouTube แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ